น่ารักสวัสดีครับ มีรายการยัง
มีแล้วครับวันที่เจ็ดครับ
วันที่เจ็ดต่อยกับ
เพชรนิรันดร์ครับ
เมื่อก่อนอยู่สายศึกนู้นเคยเจอกันไหม
ไม่ได้เจอครับ
ไม่เคยเจอเขารุ่นพี่กระดูกเก๋ากว่าเนาะเออดูเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ใช่ ก็มีเข่าครับ
เข่า
ครับมี
แล้วช่วงหลังก็มีอาวุธเพิ่มเติมขึ้นมามีมีลูกไหนอีกที่เราเรามองว่า
ศอกครับหมัด
มีหมัดมีศอกแต่เข่านี่ก็คือพื้นฐานเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ดูเป็นยังไงบ้างความยากความง่าย
ก็ ยากอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
เออปกติเจอมวยเข่านี่เป็นไงบ้างไม่ไม่ชอบไหมหรือว่ายังไง
ได้ครับเจอได้ครับมวยเข่าครับ
ไม่มีปัญหา เข้าค่ายมาฟิตซ้อมกี่วันแล้วครับ
ประมาณจะอาทิตย์นึงแหละครับ
อาทิตย์หนึ่งก่อนหน้านี้ไปไหนมา
ครับ กลับบ้านครับ
ที่จังหวัด
ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต
ครับ
แล้วก็กลับมาฟิตซ้อมได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ครับ
ชกวันที่เจ็ด
ครับ
ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบเจ็ดวัน
ครับ
สิบแปดวันคือพอแน่นอน
ครับ
ที่นี่เขาเอาวิสาหการกีฬาอะไรมามาช่วยใช้บ้าง
ใช่ครับก็มี
เรื่องการกินเขาบอกไหม
บอกครับ
ว่าต้องกินอะไรขาดอะไร
ครับครับ
แล้วเรื่องของวัด
ใช่วัดหัวใจ
วัดเรี่ยววัดแรงวัดเอ่อ
ครับ
อะไร heart rate
ครับ
วัดยัง
วัดครับ
วัดแล้วเหมือนกันเป็นไงบ้างเข้ามาตอนนี้ดูจาก heart rate
ก็
กี่เปอร์เซ็นต์ละ ดูจาก heart rate ดูจากเอ่อสภาพร่างกายความความฟิต
ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบครับ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
ครับ
ถึงวันนู้นก็คงจะร้อยพอดี
ครับ
ปล้ำกับใครบ้าง
ก็มีพี่มอดอกเพชรพี่อิสเล็กอะไรแบบเนี้ย
อ่าปล้ำมอดกเพชรแล้วปล้ำไข่ดีเซลเล็กด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ มาอยู่เพชรยินดีนี่ออกสตาร์ทไปกี่ไฟต์ละไฟต์หนึ่ง
ครับ
โอ้โหวันนั้นโชว์ฟอร์มสวยมากที่ชนะสงขลา
ครับ ครับ
วันที่แปดหรือวันที่เก้า
วันที่แปดครับ
วันที่แปด
ครับ
เป็นไงวันนั้นเกม
ก็
จำได้ไหม
จำได้ครับก็
เราได้เราได้ศอกยก
สามยก ครับ
ยกไหน
ยกสี่ครับ
ยกสี่หนึ่งสองสามมีแข้งแข้งซ้าย
ครับครับ
แล้วยกสี่ไปศอกเขา
ครับ
นับไหม
นับครับ
นับ
ครับ
ยิ่งทำให้เกมขาดไปใหญ่
ครับ
ก่อนก่อนจะศอกโดนเขาเราเป็นต่ออยู่ไหม
ครับก็จะมาเป็นต่อเลย
เราเป็นต่ออยู่ไหมเป็นอยู่
นิดหน่อยครับครับ
อ๋อนิดหน่อย
ครับ
พอได้ศอกลูกนั้นก็ขาดเลย
ครับ
เออเออ เป็นไงเมื่อก่อนจากเดี๋ยวนี้กับเมื่อก่อนเนี่ยดูว่าร่างกายนี่ การฟิตซ้อมพอย้ายมาเพชรยินดีนี่มันมันต่างกันเยอะไหมครับ
เดี๋ยวนี้ ต่างกันเยอะเดี๋ยวนี้ร่างกายดีกว่า
พอร่างกายดีแล้วมันชกแล้วมันมั่นใจเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนยังมีเหี่ยวมีเหี่ยวบ้างไหมปลายๆ
มีครับมีครับ
เช่นเช่นไฟที่ต่อยกับใคร
เอ่อ
เมื่อก่อนนะที่มีเหี่ยวมีเหี่ยว
ต่อยช่องเจ็ดครับกับ มหาสมุทรครับเกี่ยวไปไปครับ
อ่าไฟนั้นก็เหี่ยวแล้วมีไฟไหนอีก
ก็มีต่อยราชดำเนินกับพี่ทองพูนครับ ครับ
กับใครนะทองพูน
ทองพูนครับ
ไฟนั้นก็ก็รู้สึกว่าเรี่ยวแรงไม่ค่อยดีแต่มาพอมาที่นี่ก็น่าจะมีสักสองสามก๊อกได้
ครับ ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่าเป็นไงเป้าหมายหลังจากนี้
ก็
ในสีเสื้อในค่ายของเพชรยินดี
เป็นแชมป์ครับก็จะเป็นแชมป์ให้ได้
อ่า
ครับ
เล็งเล็งไว้รุ่นไหนครับ
ก็ไม่รู้ครับแล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
อืม
ครับ
แชมป์ของของสายเพชรยินดีเนาะแชมป์ธงแชมป์ทูอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ทีนี้เอ่อไฟต์นี้เจอเพชรนิรันดร์เนี่ยชกพิกัดเท่าไหร่
ไม่แน่ใจครับร้อยยี่สิบหกหรือว่าร้อยยี่สิบเจ็ด
อ้าวแล้วถ้าเป็นเราเราเลือกเราชอบอะไรมากกว่ายี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดก่อนดีกว่าครับเพิ่งกลับมาน้ำหนัก
อ๋อเพิ่งกลับมา ยี่สิบเจ็ดก่อนดีกว่า
ครับ
เออเออคร่าวๆวางเกมไว้ยังไงบ้าง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ใครเป็นเทรนเนอร์ให้
เอ่อ หลายคนครับพี่ไมค์ไอ้นุเอ่อจานจุอะไรแบบนี้
อ่าก็เทรนเนอร์หลายคนช่วยกันช่วยกันลุ้นช่วยกันสอน
ครับ ครับ
นะครับเอาฝากแฟนมวยหน่อยไฟต์นี้เพชรนิรันดร์
ครับก็ ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับไฟต์นี้ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
วันที่
เจ็ดครับ
วันที่เจ็ดนะครับที่บุรีรัมย์ขอบคุณครับน่ารัก
ครับ